อะไรก็ตามที่เป็นข้างในจะเป็น detail นะครับเนคไทเนี่ยเราจะใช้บัตรที่เล็กกว่าเนี่ยแค่การโดยเฉพาะตรงผมนะพวกมุมเนี่ยเราจะใช้การทำอย่างนี้ครับเทคนิคนี้คนญี่ปุ่นชอบมากนะชอบใช้มาก ครูออมมีเทคนิคนะครับหรือเคล็ดลับในการตัดเส้นนะครับแบบมีประสิทธิภาพสูงๆมากๆนะครับมาบอกนะครับประมาณ 10 เทคนิคสำหรับมือใหม่นะหัดตัดเส้นนะครับบน iPad บนแท็บเล็ตบนอะไรก็ได้นะครับที่ครูออมมาแบ่งปันกันนะเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างจะไม่ยากทำตามได้ไม่ยากนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้จะเป็นภาพน้องมิโกะนะครับที่เราจะทำเวิร์กช็อปนะเทคนิค 10 เทคนิคนะครับปิดให้หมดเลยแล้วกันนะครับซึ่งครูจะออมจะเอามาเฉพาะตอนตัวสเก็ตเท่านั้นนะครับ เคล็ดลับที่1นะครับการวาดบน digital art นะครับเราใช้ข้อมือตวัดนะครับมากกว่าใช้ศอกหรือไหล่ เคล็ดลับที่1คือใช้การสะบัดข้อมือ digital art โดยเฉพาะบน iPad อย่างเงี้ยครับคือเราเข้าใจว่าเราสามารถที่จะแบบวาดไกลๆอย่างนี้ได้อย่างเงี้ย วาดไกลๆได้วาดอะไรได้ดังนั้นเราจะสังเกตได้ว่าเราใช้ตรงนี้มากกว่าเป็นพิเศษคือการใช้ข้อมือ สะบัดข้อมือนะครับสังเกตว่าครูจะใช้ข้อมือนะเวลาจะวาดเนี่ยเวลาจะวาดไกลๆเราก็ทำไมเราก็สามารถซูมเอาได้นะครับเราก็ใช้ข้อมือสะบัดเอา เข้าใจเนาะ เคล็ดลับข้อที่2นะครับข้อที่2เวลาเราวาดรูปอย่างเช่นพวกสไตล์แบบอนิเมะนะโดยเฉพาะสไตล์อนิเมะนะครับเวลาวาดสังเกตว่าเราจะพยายามวาด outline ก่อนนะครับ outline ก่อนอย่างเช่นวาดหน้าก่อนนะครับหรือวาดพกผมนอกก่อนด้านนอกก่อนอย่างนี้นะครับทำไมถึงวาดด้านนอกก่อนนะครับเหตุผลก็คือเขาเรียกว่าเราสามารถปรับงานนะครับเป็น step step ในการทำงานได้เขาเรียกสร้าง step ในการทำงานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะแบบแบ่งการทำงานได้ชัดเจนเนาะว่าเดี๋ยวฉันจะทำข้างนอกก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาทำข้างใน detail ข้างในนะเคล็ดลับที่3นะครับถ้าสังเกตเมื่อกี้ที่ครูออมทำสังเกตไหมครูออมจะยังทำเส้นที่ไม่ได้ดีไม่ได้ perfect ขนาดนั้นนะครับสังเกตไหมเนี่ยวิ่งมาก่อนอย่างเงี้ยมันเป็นการทำงานที่ง่ายครับเช่นสมมติว่าเราจะวาดผมอย่างนี้นะครับมาตรงนี้ คือเราจะวิ่งทะลุไปเลยเขาเรียกวาดแบบเคล็ดลับที่3หมายถึงการวาดเส้นแบบทะลุไปเลยอย่างเงี้ยครับเนี่ยทะลุไปเลยนะครับเนี่ยทะลุขึ้นมาเลยเราจะไม่วาดแบบเว้นๆอย่างนี้นะแบบอ๋อเราก็ไม่ก็ทำอย่างนี้กันนะเราจะวาดแบบเนี่ยทะลุไปเลยนะครับแล้วเรามาเก็บงานทีหลังแล้วเราก็มานั่งลบเก็บงานทีหลังนะมันอาจจะดูเสียเวลานะแต่เส้นจะออกมาโอเคกว่าเคล็ดลับที่4นะครับเคล็ดลับที่4อันนี้คนน่าชอบนะครับนั่นก็คือเวลาที่เราจะทำงานแบบทำเส้นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเคล็ดลับที่4นี่จะหมายถึงพวกเส้นผมเราจะวิ่งมาถึงแค่ประมาณตรงนี้กันนะครับประมาณตรงนี้เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะดูเป็นไงผมมันจะดูผิวเนาะเนี่ยมีไปดูผิวกว่าเราจะไม่ปลายเราจะอย่างเงี้ยวิ่งมาประมาณเนี้ยตรงนี้ช่วงนี้นะครับมันจะออกมาเส้นมันจะผิวกว่ามันจะคมเนี่ยดูคมกว่านี่มันเคล็ดลับเลยนะเคล็ดลับที่5อะไรก็ตามที่อยู่ข้างในมันจะต้องเล็กกว่าข้างนอกอย่างเช่นไอเนี้ยอย่างเช่นเนคไทเนี่ยมันจะต้องเล็กกว่าไอเส้นขอบตรงเนี้ยผมจะใช้บัตรที่เล็กลงนะอะไรก็ตามที่เป็นข้างในจะเป็น detail นะครับเนคไทเนี่ยเราจะใช้บัตรที่เล็กกว่าด้านนอกนะครับเสมออย่างเงี้ยครูจะออมจะทำไอ เขาเรียกว่าตัวคาดเนคไทอ่ะควรใช้บัตรที่มันเล็กลงเนี่ยบัตรที่มันเล็กกว่าเดิมนิดนึงเนี่ยเวลามันดูมันจะเป็น detail เห็นไหมครับแล้วก็อันนี้จะเป็นที่6เนาะเคล็ดลับที่6นะครับพวกมุมเนี่ยมุมต่างๆเนี่ยมุมมันมีชื่อเรียกอยู่นะชื่ออะไรอะไรชาอะไรเบลนิล่า shadow หรือสักอย่าง shadow เนี่ยแหละมันเป็นเงาที่ดำที่สุดเราจะไม่ต้องลงเงาเราจะใช้เนี่ยแหละเนี่ยแค่การโดยเฉพาะตรงผมนะพวกมุมเนี่ยเราจะใช้การทำอย่างนี้ครับอัดมุมมันก็เป็นอย่างนี้ มันจะเกิดนี่ขึ้นเนี่ยครับเป็นเงาข้างในเงาแบบเข้มๆอย่างเงี้ยครับเทคนิคนี้คนญี่ปุ่นชอบมากนะชอบใช้มากหรือประมาณว่าตรงเนี้ยมุมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ อัดมุมเข้าไปอัดเงาเข้าไปมุมทำให้เส้นมันดูน่าสนใจมากขึ้นเคล็ดลับที่7นะครับ7พยายามใช้ undo บ่อยๆการใช้2มือนะครับ2มือในการทำงานนะถ้าเกิดเป็นคนถ้าเกิดคนไหนใช้คอมพิวเตอร์นะฮะก็กด Ctrl Z นะมือซ้ายตกแต่ Ctrl Z ไว้เลยแต่ถ้าเกิดว่ามือขวานะครับมือขวาเนี่ยไว้วาดอย่างเดียวนะมือซ้ายเนี่ยเวลาเราตวัดเนี่ยปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับสังเกตว่าควรใช้มือซ้ายอยู่กับมือขวาตลอดนะครับได้โปรดวาง <laughs> วางมือไว้แบบสบายๆนะวางแขนไว้สบายๆกูวางสบายๆนะแล้วก็เนี่ยทำมืออย่างนี้ตลอดเวลามือซ้ายจะทำหน้าที่อะไรนะมือซ้ายทำหน้าที่ในการแบบ undo หรือการในการ rotate นะเลื่อน rotate แล้วก็ undo นะครับเนี่ยช่วยมือซ้ายจะเป็นขี้ข้ามือขวานะครับเคล็ดลับที่8เวลาแก้งานอย่างเช่นสมมุติว่าครูออมวาดเงี้ยสังเกตไหมว่าไอ้ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันไม่โอเคไม่เท่ากันแล้วสมมติบอกมีคนบอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเส้นตรงเนี้ยมันผอมไป นะครับสิ่งที่คุณห้ามทำไม่หรือไม่แนะนำไม่ทำหรือทำได้แหละแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำให้ทำก็คือไปลบมันเนี่ยไปลบมันแล้วเราก็วาดใหม่ข้อเสียก็คือถ้าเราลบมันแล้ววาดใหม่อ่ะมันอาจจะไม่ได้แตกต่างกับเดิมเท่าไหร่ครับเทคนิคครูออมก็คือให้คาไว้แบบนั้นแหละแล้วก็เนี่ยวาดต่อไปครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยต่อไปเราค่อยลบข้างหลังเราลบอันเก่าออกครับ อย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับเนี่ยอย่างเช่นเอ้ยอันนี้ก็ยังไม่ได้นะเนี่ยเห็นป่ะไม่ได้อ่ะอันนี้มันใหญ่กว่านะเติมไปอีกครับนี่เติมอีกแล้วก็ลบอันเก่าออกครับ เห็นป่ะคือถ้าเกิดเราทิ้งอันเก่าไว้ครับมันจะทำให้เขาเรียกว่ามันจะทำให้เรารู้ว่าเราจะแก้ตรงไหนหรือว่ามันเราจะเห็นชัดเลยว่ามันใหญ่ขึ้นหรือยังมันกว้างขึ้นหรือยังนะครับเทคนิคที่9นะครับเวลากรณีที่เราจะวาดอะไรที่มันตัดอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยหรือว่าจะแบบสมมติน้องผูกผมอะไรเงี้ยแยก layer ครับเพิ่ม layer มาเลยให้เพิ่ม layer มาเลยนะครับแล้วก็คาดสมมติว่าเป็นคาดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ลดเปอร์เซ็นต์ layer ข้างล่างให้มันเบาๆหน่อยก็ได้นะแล้วก็ทำการลบออกเนี่ยเบาๆหน่อยเราสามารถที่เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยลบข้างล่างออกเนี่ยสังเกตว่าถ้าเกิดเราใช้ layer เพิ่มเนี่ยมันจะไม่โดนนะลบไม่โดนอันนี้ผมใช้บ่อยมากนะเนี่ย นะครับจะมีหลายๆกรณีที่แบบเนี่ยใช้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ค่อย เนี่ยเปิด layer มานะครับเปิด layer มาเต็มมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อย merge รวมกันไปอีกทีนึงก็ได้นี่ค่อย merge รวมทีหลังเนี่ยมี2 layer นะเนี่ย2 layer ค่อย merge รวมกันไปทีหลังสุดท้ายแล้วก็คือเทคนิคที่10นะครับเทคนิคที่10ก็คือเขาเรียกว่าเราจะใช้ยางลบนะในการ clean นะสำหรับคนที่สาย animate นะครับเราวาดเส้นอย่างเงี้ยเป็นเทคนิคยางลบแล้วกันสมมติเราวาดเส้นอย่างเงี้ยมานะครับแล้วมันไม่คมนะครับเราจะใช้ยางลบนี่แหละใช้ brush ที่มันเป็นแบบ brush เดียวอ่ะที่ในการวาดนะเช่นใช้ hard นะเนี่ยอย่างเงี้ยในการแบบเขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าเก็บงานในการเก็บงานนะครับ อย่างเช่นทำให้คมขึ้นเนี่ย นะครับ ซึ่งบางกรณีถ้าเกิดเราใช้ brush พิเศษอาจจะทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ 10 เทคนิคนะครับเป็นในการตัดเส้นนะครับ นอกนั้นก็จะมีเรื่องของหลาย ๆ เรื่องเนาะเรื่องของการใช้ layer เอยเรื่องของการตวัดข้อมือเอยหลายๆอย่างเอยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จะประยุกต์ใช้นะ มี 10 อย่างนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละถามแถมอีก 2 ข้อแล้วกันนะครับ อีก 2 ข้อนะคือข้อที่ 11 นะ ข้อที่ 11 ก็คือ เวลาที่เราตัดเส้นนะครับ ก็คือเราไม่ควรนะ ไม่ควรจะวาดทับที่เดิม อย่างเช่นอ่ะทรงผมตรงนี้นะ เราตัดเส้นนะเราจะไม่วาดทับที่เดิม เป๊ะๆนะครับ ถ้าเกิดเราวาดทับที่เดิมเป๊ะๆอย่างนี้ครับ เนี่ยสังเกตเส้นมันจะสั่นเห็นไหมเราควรจะแบบมองว่าภาพเดิมก็คือเส้นเดิมเนี่ยมันเป็นไกด์นะครับ แล้วเราก็อ่ะตัดใหม่เลยนะตัดใหม่ไปเลยนะครับ ตัดใหม่ไปเลย ให้เกิดเส้นที่มันดีกว่าเดิมจำคำนี้ไว้นะครับ ดีกว่าเดิมนะครับนะให้มันดีขึ้น ให้มันสวยขึ้นดีขึ้น หรือให้มันถูกต้องมากขึ้นนะครับอ่ะข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือ หลังจากที่เราสมมุติเราตัดเส้นเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยให้ปิดเส้นล่างไป ปิดเลยนะครับ แล้วก็ เช็คครับ เช็คเลยนะว่ามีจุดไหนอย่างเงี้ยที่มีตำหนินะครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ตรงนี้เห็นไหมครับนะครับ แล้วก็ clean มันนะครับ clean มันออก นะครับ คือเราต้องมาเช็คสุดท้ายนะ นี่คือการตัด นี่คือสุดท้ายเลย บางคนอ่ะไม่ได้ปิดแล้วก็ใช้งานเลยนะ ใช้ไม่ได้นะครับ ดูรอบๆนะครับ ดูวนรอบเลยนะว่ามีจุดไหนที่มันเนี่ยยังใช้ไม่ได้เนี่ยเราก็มานั่ง clean นะครับ นั่งแก้ไขหรือลืมเติมอะไร หรือตรงไหนมันซ้อนทับกันอะไรมันอย่างเงี้ย มันนิดๆหน่อยๆเงี้ยเราก็มาเก็บนะครับ อาจจะวาดใหม่บางส่วนเลยก็ได้นะ บางส่วน หวังว่าจะเอาไปใช้กันอย่างมีประโยชน์นะครับ โอเค ลืมบอกไปนะครูออมไม่ได้ใช้ Apple Pencil นะครับ ไม่ได้ใช้ Apple Pencil นะ เมื่อกี้ที่วาดนะเนี่ย Apple Pencil นะครับผมใช้ตัวนี้ครับ Ztec นะครับ เดี๋ยวดูมีรีวิวให้ดูทีหลังนะ คือจะบอกว่าไอ้ที่วาดเมื่อกี้ไม่ได้ใช้น้ำหนักเส้นเลยนะ เป็นปากกาธรรมดาเลยนะ ไปตามกันได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับปากกาธรรมดานะ ใช้ได้กับทุกอันใช้นิ้วก็ใช้เทคนิคเมื่อกี้ในการทั้งหมดอะใช้นิ้วยังได้นะ ใช้นิ้ววาดยังได้ <laughs> นะไม่จำเป็นต้องใช้ Apple Pencil ก็ได้นะครับ ดังนั้นใครที่ใช้ปากกา Third Party อยู่จัดไปนะครับวับ